ไปเราบอกลาบอกลา
Storm Shadow
Storm Shadow มานี่ลงมานี่เพิ่มเพิ่มของพี่ป๋อมาแล้ว
เจอกันครับ
ไปทางไหนไปไปไปเราไปหาเคล็ดลับกันดีกว่าไม่โดนไม่โดน
หนู
นี่กล้องที่รับไว้อ่ะ
โดนงับไปแล้วพี่
อุ้ยคุณป๋อเป็นไงบ้างเฮ้ย ออกไปก่อนออกไปก่อน คุณอาร์ตไม่ถอยเหรอ ไม่ถอยเหรอ ถอยสิ
พรุ่งนี้จะเป็นวงกว้างนะเหรอ ใช่พรุ่งนี้จะม่วงวงกว้าง
คุณพ่อขอดูหน่อยได้ไหม
โถพี่หน่อยเจ็บเจ็บถามเจ็บไหมมันก็เจ็บแหละแต่มันไม่ได้แบบ
อุ้ย เชี่ย
เป็นห่อเลือดเลยใช่ไหม